เหรอคิดถึงป๊าป๊าเหรอ ไปอยู่กับป๊าป๊าไหม
อยู่กับป๊าป๊า
จะอยู่กับป๊าป๊าหรือจะอยู่กับย่า
อยู่กับป้า
อ้าว ดูหน้าเด็กๆครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง เพื่อที่จะไปเยี่ยมน้องทาคุงนะครับที่บ้านผมนะครับ ก็ไปที่โคราชนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าการที่เราไม่ได้เจอทาคุงนานๆนะครับเมื่อเขาเจอหน้าพ่อหน้าแม่หรือว่าพี่ๆของเขา จะเป็นยังไงบ้างนะครับฝากทุกคนช่วยติดตามเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปกันเลย ทาคุง ทาคุงมา
เขาเป็นใครเนาะเขา
มา
เมื่อวันไหน
เย้ คิดถึงป๊าป๊าไหม คิดถึงป๊าป๊าไหม เหรอคิดถึงป๊าป๊าเหรอ ไปอยู่กับป๊าป๊าไหม
อยู่กับป๊าป๊า
จะอยู่กับป๊าป๊าหรือจะอยู่กับย่า
อยู่กับป้า
อ้าว สวัสดีครับนี่ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับ ก็วันนี้จะเดินทางกลับแล้วนะครับแต่ว่าเช้านี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูความวุ่นวายตอนทานข้าวนะครับเด็กๆทานข้าวที่บ้านนอกนะครับ จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับทาคุงกินข้าวก่อน ตัวจางฮิโรคุงกินข้าว ไม้หนีบผ้า กินข้าวด้วย มาคุง
มันจะเละไว้น่ะทรง
มีคนหนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้อีกคนหนึ่ง นะครับแล้วก็ตรงนู้นอีกคนหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านนะครับบ้านผมเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับในช่วงบ่ายๆนะครับ
One eternity later.
เดี๋ยวตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าเด็กๆที่บ้านผมเขาเล่นยังไงกันนะครับไปกันครับ นี่ครับ ลูกชายคนเล็ก ก็เล่นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดู เสียงอยู่ทางนี้นะครับ เป็นไงครับ เด็กๆบ้านผมมีแต่หลานชายนะครับ เต็มบ้านไปหมดเลยนะครับ เล่นแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องไปห้ามเด็กๆก่อนครับ ไปครับ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเล่นสนามเด็กเล่นที่หมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่เด็กๆเต็มรถเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วนะครับ ไปเลย พาเด็กมาเล่นสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาหมดกำลังแล้วก็จะได้ไปนอนนะครับ <laughs> จะได้กลับนะครับ ทำอะไรลูก
เรียกกี่มะ
เล่นขี่ม้าเหรอ อ๋อ สนุกไหมอ่ะ ไหนขี่ม้าขี่ยังไง
Okay.
นี่กี่มะเนี่ยเขียนนี่
เหรอ อาคุงเล่นอะไร
อันนี้
เล่นอันนี้ กลัวไหมนี่
น่ากลัว
ไม่กลัว
เธอจังกลัว
จังกลัว เล่นกับเด็กๆนะครับ โอ้ ดูหน้าเด็กๆครับ
One eternity later.
ตอนนี้เราก็เยี่ยมทาคุงเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ก็ยังไงฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ Paokung photo นะครับ เราพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย